สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฟ้าอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ ตั้งครรภ์มาแล้ว สอง ครั้งค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าท้องเนี่ยมันป่องแล้วไม่ยุบตั้งแต่ท้องแรกเลยค่ะ กินข้าวก็ยิ่งป่อง ยิ่งทำให้รู้สึกเหมือนเหมือนเรายังท้องอยู่ พอเวลาไม่กินข้าว มันก็ยังป่องแต่ว่าอาจจะไม่ป่องเท่าตอนกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็แปลกแปลกๆไป จนมาท้องคนที่สอง มันก็ยิ่งยิ่งใหญ่ขึ้น เหมือนความใหญ่มันก็เหมือนจะใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันมันก็ไม่ยุบลงเหมือนคนปกติทั่วๆไป มันทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยลำบาก คือขาดความมั่นใจ นะคะ แล้วก็อายที่จะถ่ายรูปตัวเอง อายที่จะโพสต์รูปตัวเองลงโซเชียล ไม่มีความมั่นใจเลย เวลาเรานอน มันก็แฟบลงไป แต่มันก็ยังคงความเหี่ยว เวลาเอามือกดคลำดูตรงหน้าท้องมันก็รู้สึกเหมือนเป็นก้อนๆ เราก็เริ่มรู้สึกตกใจค่ะ ตกใจแล้วก็ลองมาปรึกษาคุณหมอดู ก่อนหน้านี้ก็เคยไปปรึกษาคุณหมอตามที่โรงพยาบาล ก็เคยได้รับคำตอบมาว่าเออไม่เป็นไรออกกำลังกายเดี๋ยวก็หาย ก็เลยออกกำลังกายแล้ว น้ำหนักก็ลดแล้วมาถึง ยี่สิบห้า โล แต่ท้องก็ยังป่องอยู่ มันก็ผิดปกติแล้ว ก็เลยลองมาปรึกษาคุณหมอศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางดู คุณหมอให้คำปรึกษาแบบตรงไปตรงมา พูดจริงจัง จริงใจ ไม่ขายฝัน อะไรที่เป็นไปได้ หมอบอกได้ อันไหนที่ไม่ได้ หมอบอกให้เชื่อหมอ รู้สึกว่าคุยแล้วรู้สึกแบบเออสบายใจขึ้น คุณหมออธิบายให้ชัดเจน ให้เห็นภาพ จนกว่าเราจะเห็นภาพ คุณหมอไม่เคยเชียร์ขายว่าต้องแบบต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้เปลืองงบเปลืองอะไร แต่คุณหมอบอกทำแค่นี้พอ คือพอ อย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกเออยิ่งมั่นใจมากยิ่งขึ้น ความคาดหวังที่มาทำศัลยกรรมนะคะ ก็คืออยากได้หน้าท้องที่แบนเรียบ สะดือสวย หน้าท้องตึง ใส่เสื้อผ้าสบายขึ้น ใส่เสื้อผ้าได้ง่ายขึ้น กล้าอวดหน้าท้อง กลับมาเป็นคุณแม่สุดแซ่บได้เหมือนเดิมค่ะ
อันนี้คือขอบกล้ามเนื้อที่แยกออกปกติคนปกติขอบกล้ามเนื้ออันนี้จะต้องมาชนกันตรงกลางนะครับแต่เนื่องจากเคยคลอดแล้วทำให้ผนังตรงกลางเนี่ยมันเกิดความอ่อนแรงเมื่ออ่อนแรงมากแค่ไหนเราจะถึงเรียกว่าถึงถึงเรียกว่าไส้เลื่อนก็แปลว่ามันต้องมีไส้เลื่อนเข้ามาในช่องนี้อ่ะอันนี้ก็จะเห็นว่ามีส่วนของลำไส้เนี่ยเลื่อนขึ้นมาชิดผิวหนังเลยอันนี้มันเลยถูกวินิจฉัยว่าเป็นไส้เลื่อนนะคะเพราะว่าช่องของกล้ามเนื้อที่มันแยกออกเนี่ยภาษาทางการแพทย์เรียกเรียกว่า diastasis recti เนี่ยมันใหญ่มากนะครับแล้วเกิดการที่ลำไส้เนี่ยสามารถทะลุผ่านความอ่อนแรงของกล้ามกล้ามเนื้อตรงนี้ออกมาได้ก็คือทะลุผ่านช่องตรงนี้ออกมาได้ก็เลยเรียกว่าไส้เลื่อนนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วผนังเยื่อบุช่องท้องเนี่ยยังไม่ได้ขาดนะแต่ว่ามันย้วยจนมันทะลุออกมาได้เวลาคนไข้กินข้าวอิ่มท้องก็เลยป่องมากแล้วก็เห็นการเคลื่อนไหวของลำไส้ปุ๊บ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 คลำได้ลำไส้เป็นก้อนๆหรือถ้าท้องผูกเนี่ยก็คือคลำได้ลำของ feces ในตรงนี้เลยที่เรียกว่าอุจจาระนั่นแหละคลำได้ลำเพราะว่ามันเกิดไส้เลื่อนเข้ามาในผนังหน้าท้องนั่นเองเพราะฉะนั้นการผ่าตัดคนนี้นอกจากจะไปตกตัดตกแต่งหน้าท้องให้สวยงามแล้วเราจะต้องเพิ่มความแข็งแรงของหน้าท้องตรงนี้แล้วเนื่องจากว่าความแยกของกล้ามเนื้อตรงนี้มันกว้างมากนะครับเนี่ย ทำให้มันไม่สามารถมันไม่สามารถใช้การเย็บได้ปกติเวลาเราเข้าไปตัดตกแต่งหน้าท้องในผู้หญิงที่เคยคลอดลูกแล้วเนี่ยเราแค่ไปเย็บกล้ามเนื้อสองมัดนี้เข้ามาจอยกันนะครับแต่ว่าในเคสนี้เราไม่สามารถเย็บได้เพราะมันกว้างมากในเคสนี้เราเลยวางแผนที่เราจะใช้ mesh ทางการแพทย์ก็คือเป็นเหมือนตะข่ายทางการแพทย์เนี่ยเข้ามาเสริมความแข็งแรงนะครับของผนัง หน้าท้องตรงนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา recurrent หรือการผนังหน้าท้องแบะออกมาซ้ำ
ค่ะ นี่ก็ผ่าตัดหน้าท้องแล้วก็แก้ไขไส้เลื่อนนะคะ ผ่านไปแล้วสองอาทิตย์กว่านะคะ ก็ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วก็ยืดตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ไม่ได้ใช้ชีวิตลำบากอะไรเลย สองอาทิตย์กว่าแล้ว
การฟื้นตัวเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ดีค่ะ ใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ ทำกิจวัตรประจำวันได้ปกติดูแลลูกได้เหมือนตอนที่เรายังไม่ไม่ได้ผ่าตัดเลยค่ะ
อืม
ยังไม่ถึงสองเดือนเลยด้วยซ้ำ
โอเค
ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกหน้าท้องที่มันหย่อนยานอยู่มันก็หายไปแล้ว มันก็ยุบไปแล้วนะคะ ไม่ได้น่ากลัวเลย แล้วก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดค่ะ เป็นไปตามที่เราต้องการค่ะทำให้เราแบบใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้น คิดไม่ผิดแล้วกันค่ะที่ที่ตัดสินใจที่จะมาทำแล้วก็ที่นี่เขาก็ดูแลดีมากๆค่ะบริการดี คุณหมอก็ให้คำแนะนำดี ให้การติดตามแผลตลอด ดูแลตลอดไลน์มาก็ตอบตลอดค่ะ ก็รู้สึกประทับใจก็รู้สึกว่าเออที่นี่เขาดูแลต่อเนื่องได้ดีจริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยที่มีน้องเคยตั้งท้องมาแล้วขาดความมั่นใจลองเข้ามาเช็คดูค่ะเรามาสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเป็นให้ให้ตัวเองกลับมาเป็นคุณแม่สุดแซ่บได้เหมือนเดิมค่ะ